นสัมพิมานสูนบาทมันหากฟันฟาดทองมาเสห้องก็สันสาย แสนเสนอบนอบไหวมันกะบ่หัวสา ตัดพระหาของนางเลือดกระเซ็นเด่นฟง มาเสหลงละเมอห้องตกผ้าไทยสะดุ้งเตือน ของสติโลกขึ้นยังสะอื้นก็สั่นสาย ต้องเสเป็นเหตุให้จึงแปลกต่างคำฝันเลยไปหาจอมท่านพระเวทองค์วันได้ ให้ทำนายดูบางสิมีลางอย่างแน่ พระเวททรงสาบแทบขันสิแกกับบ่ไหว นะ โพธิญาณยานบ่ได้ ก็เลยเล่าอำพาง สงสารนางก็จำเป็น ระหว่างเว้นความกัง บ่เป็นอย่างดอกเดือลาแพงควันตาอย่าได้ฝันเป็นน้ำขันขาดดอง เป็นน้ำขันขาดดองมาเสลานั้นแปรปวน เคยได้สุขโยล้วนเสวยลาดกลางป่านางเอ๋ย บาดนี้มาทนทุกข์เที่ยวหาพลาไม ใจบ่ปกติตั้ง คือหลังครั้งแต่ก่อนบ่แม่นลางสังหรณ์หากแม่นธรรมศาสตร์ใด นั้นทำให้เจ้าแปรปวน ปุถุชนทุกทวนล้วนสิแปรแปรผัน ไปกับฝันดอกนางเอ้ยอย่าห่วงเลยบ่มีหอน นอนบ่ฝันบ่มีหน้าแพงขวัญตาให้เกตี อันฝันลายกายเป็นดีเจ้าสิมานหากไม่ อันความให้ ที่บ่เห็นนั่นดอกนา มาเส นางมัทรีฝันร้ายก็เลยไปหาพระเจ้าเวสสันดร พระเจ้าเวสสันดรก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ฝันแค่นี้เป็นเรื่องธรรมดา คนทุกคนสามารถฝันได้ มัทรีกลับไปนอนเสียเวลากลางค่ำกลางคืนมันไม่สมควร พระนางมัทรีก็เลยกลับไปที่นอนพอรุ่งเช้านะ พอรุ่งเช้าก็ปลุกกันหาชาลีให้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอากันหาชาลีไปฝากกับพระเจ้าเวสสันดร กล่าวถึงตาพราหมณ์ชูชก ขณะนั้นก็ได้เวลาที่จะมาขอกันหาชาลีแล้ว ก็เลยคิดว่านางมัทรีเนี่ยคงไปหาผลหมากรากไม้เสร็จแล้ว ก็ไป ที่อาสมของพระเจ้าเวสสันดร พอไปถึงที่หน้าอาสมของพระเจ้าเวสสันดร ก็เอ่ยปากขอสองกุมาร นะ พระเจ้าเวสสันดร ก็ประทานให้ แต่ว่าก่อนที่จะประทานให้นั้น นะสองกันหาชาลีเนี่ยได้ยิน พราหมณ์ชูชก กับพระเจ้าเวสสันดรคุยกันว่าจะยก ตัวเองเนี่ยให้กับตาพราหมณ์ชูชกกันหาชาลีก็เลย
เกิดความกลัว
ครับเกิดความกลัว
ตอนนั้นพอได้ยินพ่อประทานตัวเองแก่ตาชูชก ก็เลยกลัวว่าพ่อจะทานก็เลยพากันหนีจูงมือน้องวิ่งหนีหาที่หลบซ่อนมองไปที่ไหนก็ไม่มีที่หลบก็มองเห็นแต่สระบัวสระหนึ่งก็เลย พากันลงไปหลบ แต่ด้วยความที่ เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ก็มีความเฉลียวฉลาดแทนที่จะเดินจูงมือน้องเดินหันหน้าลงสระบัวก็ไม่ทำอย่างนั้น ก็พากันถอดรองเท้าเดินหันหลัง ลง เดินหันหลังลงถอดรองเท้าเดินหันหลังแล้วก็ถือรองเท้าลงไปด้วย ไปหลบซ่อนอยู่ใต้ใบบัว ทีนี้กล่าวถึงช่วงตาชูชกที่ขอพระเวสสันดรขอ ลูกของพระเวสสันดรกันหาชาลีนั้นก็เลยถามหาว่าอ้าวไหนล่ะลูกของพระองค์ที่ทานให้แล้ว ก็ตาชูชกก็บอกว่าพระเวสสันดรก็บอกว่า อ้าวอยู่แถวนี้ไม่เห็นงั้นเดี๋ยวเราตามหาให้ก็เดินตามหากันหาชาลี เดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนมาถึงที่สระบัว พระเวสสันดรก็ไปมองเห็นรอยเท้าของสองกุมาร แต่ถ้าตามธรรมดาของคนทั่วไปเนี่ยจะเห็นรอยเท้าที่เดินขึ้นสระบัวก็นึกว่าไม่อยู่ตรงนั้น แต่พระเจ้าเวสสันดรเนี่ยพระองค์ รู้ทันทีว่าลูกทั้งสองเนี่ยอยู่ในสระบัว ก็เลยเรียก ลูกสองคน บอกว่า กันหาชาลีเอ้ย พ่อรู้ ว่าเจ้าสองคนเนี่ย อยู่ที่นี่
อย่ายืนบังเข้าไป
ก็ ขึ้นมาเถอะ ดังที่เจ้าทั้งสองคนได้ยินได้ฟังว่าพ่อทั้งสองนะพ่อได้ทานเจ้าทั้งสองให้กับตาชูชกแล้ว เจ้าทั้งสองเนี่ยจงช่วยเหลือพ่อ ให้เป็นสะพาน เพื่อไปสู่พระนิพพาน พอกันหาชาลีฟังพระเวสสันดร พูดเช่นนั้น ก็ กันหาเนี่ยด้วยความเป็นเด็กเป็นผู้หญิง ก็ ร้องไห้อย่างเดียว บอกว่าพ่อจะทานตัวเอง แต่ว่าชาลีเนี่ยด้วยความเป็นพี่ ก็ คิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกของกษัตริย์ ต้องช่วยเหลือพ่อ แม้จะทุกข์ทรมานปานใดก็ตามต้องเชื่อฟังพ่อ ก็เลยจูงมือ ของกันหาขึ้น ไปหาพ่อ ทีนี้พอไปเจอพระเวสสันดร สองกุมารก็ ก้มลงกราบกอดขาพ่อ พรรณนาบอกว่าโอ้ยพ่อทำไมพ่อต้องทานพวกเราให้กับตาชูชกด้วย แม่ก็ไม่อยู่แม่กลับมาแล้วจะทำอย่างไร ถ้าไม่เห็นพวกเราสองคนแม่จะไม่ร้องไห้หรือ พระเวสสันดรตอนนั้นไม่ตัดอะไรแล้ว ก็เลยได้แต่ตรัสว่าขอให้เจ้า
ไปไหน
ก็หลังจากที่กุมารสองคนพรรณนาก็บอกว่าเจ้าช่วยเหลือพ่อเถอะ พ่อจะต้องทำบุญสะสมบุญบารมีเพื่อจะมุ่งสู่พระนิพพาน กับชาลีเข้าใจแต่กันหาไม่เข้าใจแต่ก็